เสียงอสูรตอนที่สิบห้า มูเตมาหาจามินแต่ไม่กล้าเข้าไปได้แต่เดินวนเวียนวนเวียนอยู่บริเวณหน้าบ้าน พอดีกับจี้สีวาออกมาเห็นพี่ชายของตัวเอง อ้าวท่านพี่ทำไมไม่เข้าบ้านล่ะ เออคือข้าแค่ผ่านมาเท่านั้นแหละเจอเจ้าก็ดีแล้ว จามินเป็นยังไงบ้างดีขึ้นแล้วใช่ไหม เฮ้ย ก็ดีเป็นพักๆล่ะพี่ แต่ตอนเนี้ย กินอะไรไม่ได้เลยพี่จะเข้ามาดูหน่อยไหม จะดีเหรอ ก็จามินไม่ชอบอยู่ใกล้ข้า เข้าไปยืนห่างๆก็ได้พี่ก็อยากเห็นจามินไม่ใช่หรือ เห็นกับตาท่านพี่จะได้สบายใจ จะได้นอนหลับ เจ้าไม่ต้องมาแซวข้าเลย ข้าก็ต้องเป็นห่วงคนในปกครองของข้าเป็นธรรมดา ข้าไม่ได้แซวท่านพี่ซะหน่อย เมื่อโมเตเข้ามาในห้องก็เห็นจามินนั่งหน้าซีดๆเจ้าเป็นยังไงบ้าง ที่ว่ายืนห่างๆมันไม่ใช่แล้วเพราะโมเตโผล่เข้าไปหาจามิน จามินจับแขนของโมเตเอาไว้ ข้า ข้าไม่รู้เป็นอะไร ข้าวิงเวียนศีรษะเมื่อตอนกลางวันก็อยู่ดีอยู่เลย ข้าจะตายไหม เจ้าไม่ตายหรอกท่านพ่อบอกว่าไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไร เจ้าไม่เชื่อท่านพ่อหรือ ข้าเชื่อ แต่อาการนี่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็แย่ลงข้า เจ้าใจเย็นๆนะปล่อยแขนข้าก่อนข้าอยู่ใกล้เจ้า นานไม่ได้หรอกอาการของเจ้าจะแย่ลงเจ้าเหม็นตัวข้าไม่ใช่หรือ มันก็ใช่แต่แปลกนะ ท่านเดินมาแล้วมายืนคุยกับข้า ข้ากลับไม่เหม็นแล้ว แต่รู้สึกว่าดีขึ้นด้วยซ้ำ หมายความว่าอะไร ข้ารู้สึกไม่ค่อยวิงเวียนแล้ว ยามได้กลิ่นตัวของท่าน เอาแล้วซีวาถึงกับแอบยิ้ม โมเตเองก็รู้สึกเขินๆ แก้มเริ่มแดงขึ้น ซีวา รู้ดีว่าเขาควรทำตัวเช่นไร เขาหนีหายออกไปจากห้องโดยที่สองคนไม่ทันสังเกตเห็น เจ้าพูดจริงหรือ เจ้าไม่เหม็นตัวพี่แล้ว อืมไม่เหม็นจริงๆแล้วข้าก็หิวมากด้วย อย่างนั้นหรือ งั้นนั่งรอประเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะไปนำมันมาให้ มูเตยกอาหารมาให้จามิน ก็ทานอย่างอร็ดอร่อยเขาได้แต่นั่งมอง ท่านไม่กินหรอ ไม่หรอก ข้ากินมาแล้วข้าว่า มองดูเจ้ากินเนี่ย ข้าก็รู้สึกอิ่มไปแล้วล่ะ นี่ท่านว่าข้าหรอ ข้าว่าซะที่ไหนกันข้าชมเจ้าต่างหากเล่า กินได้ก็ดีแล้ว นี่เจ้าอย่าบอกนะ ว่านอกจากผลไม้เปรี้ยวๆนั่น เจ้าก็ไม่ได้แตะต้องอาหารอื่นเลย ก็ใช่ข้ากินอะไรไม่ได้ อาเจียนออกมาหมด จนท่านมาเนี่ย แล้ว หืม มูเตมองจ้องจามินและตั้งใจรอฟังคำของจามินที่จะเอ่ยขึ้น จามินก็ทำท่าแปลกๆ มันทำให้เขาถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อย เจ้าเป็นอะไรของเจ้า อยากได้อะไรอีกก็บอกมา คือข้า ข้าอยากให้ท่าน อยู่ที่ห้องนี้กับข้า ข้ารู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆท่าน ข้าไม่ค่อยเวียนหัว ไม่รู้สึกคลื่นไส้อีก ฮะ ได้สิ เรื่องแค่นี้เอง งั้น เมื่อกี้เจ้าคงเขินข้าสินะ ใครบอกก็เล่า ข้า ข้าเพียงแต่ว่า ข้ากลัวท่านจะมีงาน แล้ว ท่านจะไม่รับปากข้าก็เท่านั้นแหละ ถึงมีข้าก็ให้คนอื่นทำแทนได้ เจ้าป่วย ข้าก็ต้องดูแลเจ้า เจ้าเป็นคนของข้า เข้าใจหรือไม่ อืม อย่างนั้นท่านรับปากข้าแล้วนะ ว่าจะอยู่กับข้า อืม ทั้งคืน จามินแอบยิ้ม เขารู้สึกดีมาก ยามอยู่ใกล้หมูเตในตอนนี้ ไม่มีคำว่าร้าย คำที่พูดให้เขาแสลงใจก็ไม่มีเลยจากปากของหมูเต มันทำให้เขามองมูเตดีขึ้น และมูเตเอาอกเอาใจเขาอยู่พอสมควร เอาละ ถ้าเจ้าอิ่มแล้ว เจ้าก็ไปนั่งเถอะนะ เดี๋ยวข้าจะอ่านหนังสือให้ฟังดีหรือไม่ ไม่เอา ข้าไม่อยากฟัง แล้วเจ้า ข้าอยากออกไปชมพระจันทร์ได้หรือไม่ ได้อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น ข้าจะพาเจ้าไปยังเชิงเขาท้ายหมู่บ้าน เพื่อชมจันทร์ดีหรือไม่ อืม ข้า ข้าอยากเห็นมันจริงๆ เจ้านี่ก็แปลกนะ พอกินได้รู้สึกดี ก็อยากจะไปนู่นไปนี่ขึ้นมาเชียว ท่านว่าข้าอีกแล้ว เอาละเอาละ ข้าพูดเล่นน่ะ จากนั้นมูเตก็สวมเสื้อคลุมให้กับจามิน และพาจามินขึ้นม้า ควบเบาๆ ไปที่ภูเขาท้ายหมู่บ้าน มูเตพาจามินไปไหนหรือ ไปท้ายหมู่บ้านนะท่านพ่อ ท่านพ่อคิดว่าอะไรกับจามินกับพี่ข้า สองคนนั่นอาจจะมีใจตรงกัน แต่ที่ลำบากใจก็คือ เมียอีกสองคนที่เหลือนี่สิ ข้าว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นมา ข้าพอมองเห็นเราเราซะแล้ว ทำไมท่านพ่อคิดอย่างนั้น พี่มูเตไม่ใช่คนลำเอียงซะหน่อย เพียงแต่ว่าช่วงนี้พี่จามินไม่ค่อยสบายก็เท่านั้น เรื่องนั้นน่ะข้ารู้ แต่มันมีอีกเรื่องนึง ที่ข้ายังบอกเจ้าตอนนี้ไม่ได้ เกี่ยวกับจามิน ท่านพ่อ เอาไว้ถึงเวลาแล้วพ่อจะบอกเจ้า แต่ทีนี้เจ้าช่วยพ่อหน่อยนะ ช่วยตามไปดูสองคนนั่นหน่อย อย่าให้จามินเป็นอันตรายเด็ดขาด ท่านพ่อจะให้ข้าแอบตามไปหรือ น่าน่าช่วยพ่อหน่อย ก็ได้ครับ แต่ นี่เจ้า คิดจะต่อรองกับข้าหรือ แฮ่ท่านพ่อ ช่วยเอากำไลทองนี่ออกให้ข้าหน่อย ท่านพี่ไปไกลแล้วข้าจะตามทันอย่างไร และอีกอย่างหนึ่ง ข้าก็คงไปไม่ถึงท้ายหมู่บ้านแน่ ท่านพ่อก็รู้ ก็ได้ เซวาขึ้นม้าตัวโปรดของพ่อและ รีบตามพี่ชายไปทันที ระหว่างนั้น อากีเห็นว่าเซวากำลังควบม้าไปท้ายหมู่บ้าน และ มันทำให้เขาเกิดความสงสัย นี่ก็มืดดึกดื่นแล้ว ไปเล่นซนที่ไหนอีกเนี่ย ไม่ได้ ต้องตามไปสักหน่อยแล้ว อากีก็โดดขึ้นม้าและควบตามไปทันที เมื่อควบตีเสมอกันก็หันไปเรียกซีวา เจ้า เจ้าหยุดม้าของเจ้าเดี๋ยวนี้ โอ้ย ตามจัง อืม อากี เจ้ามาได้ไงเนี่ย ข้าตกใจหมด เมื่อกี้เจ้าไม่ได้พูดอย่างนี้ เออ ข้าก็พูดอย่างนี้แหละ ข้าตกใจ เจ้าจะไปไหน จะไปเล่นสนที่ใดอีก ข้าไม่ได้ไปเล่นสนที่ใด ท่านพ่อให้ข้ามาทำธุระ ธุระอะไรค่ำมืดดึกดื่น ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้าหยุดม้าบัดเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น เจอดีแน่ เอ้า จะมาบังคับข้าทำไม จะยอมทำตามดีๆ หรือจะว่า ต้องเล่นไม้แข่งกับเจ้า อ๋อ ก็ได้ หยุดก็ได้ ลงมาคุยกับข้า ซีวาลงจากม้าและมายืนประจันหน้า กับอากี เจ้ามีอะไรก็พูดมาอากี ข้ามีธุระต้องไปทำ ธุระอะไรของเจ้า ข้าไม่เห็นจะมีอันใดเลย เห็นแต่เจ้าเล่นซนไปวันๆหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ข้าไม่ได้ตั้งใจมาทะเลาะกับเจ้าหรอกนะ และที่มาว่าข้าชอดชอดเนี่ย เห็นข้าเป็นเด็ก เอาแต่เล่น ไม่มีสมองหรือไง เออ อืม ข้าก็แค่มาถามเรื่องผ้าของข้าที่เจ้าเอาไป เมื่อไหร่เจ้าจะคืนข้า อ๋อ เรื่องแค่นี้เองเหรอ เจ้าก็เห็นนี่ ว่าช่วงนี้ข้ายุ่งๆ ข้าต้องดูแลจามินที่ป่วย และต้องไปช่วยเก็บผลผลิตที่ได้ในปีนี้อีก ข้ารู้ เพียงแต่ว่าข้าอยากได้ของข้าคืนนี่ ที่แท้ก็หวงของอยากได้ของคืน เชอะ เอาไว้วันพรุ่งข้าจะเอาไปให้เจ้าที่เรือนก็แล้วกัน แต่วันเนี้ย ข้ามีธุระต้องไปทำ ไม่ ข้าต้องได้เดี๋ยวนี้ ในเมื่อเจ้าคืนของของข้าไม่ได้ เจ้าก็เอาของข้า เอ้ย เอาของของเจ้ามาให้ข้าสิ เอ๊ะ เจ้าจะบ้าหรือไง ข้าไม่ได้มีผ้าคาดเอวเหมือนอย่างนักรบนี่ ข้ารู้ ก็เอาผ้าโพกหัวของเจ้ามาให้ข้า ไม่ได้ เจ้าจะบ้าหรือไง เจ้าเอาไปแล้วข้าจะทำยังไง ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลย ข้าก็เคยไม่โพกหัว แต่มันไม่เหมือนกัน ทำไมจะไม่เหมือน อากีเดินย่ำตามผมเข้ามาหาซีวา ก่อนที่จะดึงผ้าโพกหัว มาไว้กับตนเอง และนั่นมันทำให้ความลับอีกข้อหนึ่งของซีวาเปิดเผย ซีวาไว้ผมยาวจนเลยก้น มันทำให้อากีถึงกับมองตาค้าง นี่เจ้าไว้ผมยาวหรือ โอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ข้าอุตส่าห์เก็บเป็นความลับตั้งนาน ไม่มีใครรู้เลย มีเจ้าอะที่รู้ มีหน้าล่ะ เจ้าถึงชอบแปลงกายเป็นหญิงสาวนัก ที่แท้ก็ปิดบังเรื่องนี้ เจ้าจะได้ปล่อยผมของเจ้าใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ยายเจ้าถึงอยากไว้ผมยาว มันเรื่องของข้า เป็นความชอบส่วนตัว แล้วทีเนี้ย ข้าจะทำยังไงเนี่ย อ่ะ ข้าไม่เอาแล้ว เจ้าก็เอาคืนไป เพียงแต่ว่า อะไร ข้าต้องเป็นคน ม้วนผมให้กับเจ้า ตกลงหรือไม่ ฮะ เจ้าเนี่ยนะ แล้วเจ้าจะม้วนเป็นได้อย่างไร เออ ข้าเคยทำให้ท่านแม่ ข้าพอทำได้ อะไรนะ คนที่ม้วนผมให้กัน ก็หมายถึงสามีภรรยานะ หรือว่าคนในครอบครัว แต่เจ้าไม่ใช่ แล้วยังไง เจ้าไม่ใช่หญิงซะหน่อย จะเป็นกระไรไป เราเป็นชายทั้งคู่ หรือว่าเจ้ากลัว กลัวอะไร ไม่กลัว จะม้วนก็ม้วนเลย ซีว่าเอ่ยขึ้น พร้อมกับหันหลังให้อับอากี เพื่อม้วนผมให้กับเขา เมื่อม้วนผมเสร็จ อากีก็ปักปิ่นปักผมให้กับเซวา เซวาหันควับมามองทันที เจ้าทำอะไรน่ะ ข้าก็ปักปิ่นให้กับเจ้าสิ ข้าจะปักได้ยังไง ข้าไม่ใช่หญิง ปิ่นนี่ ปักได้ทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละ ข้าเป็นชาย จะพกปิ่นปักผมผู้หญิงไปเพื่ออะไรกัน นี่เจ้า เอาละ ข้าถือว่า ปิ่นนี้ เป็นการขอโทษ ที่ข้ารู้ความลับเจ้ากันแล้วกัน หืม แล้วเจ้าก็อย่าไปบอกใครล่ะ ถ้าท่านพ่อข้ารู้ ข้าต้องโดนถูกตัดผมแน่เลย ข้าไม่บอกหรอก ข้าชอบซะอีก ที่เจ้ามีผมยาวๆ ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้เจ้าพูดอะไรนะอากี ข้าฟังไม่ถนัดเลย เปล่า ข้าไม่บอกเจ้าหรอก ข้าจะไว้ข่มขู่เจ้าต่างหาก น้อย นึกว่าจะดี ที่แท้ก็มีเล่ห์เหลี่ยมอีกแล้ว และนี่เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลย ว่าเจ้าจะไปที่ใดกัน เฮ้ย ข้าก็ต้องบอกเจ้าสินะ ไม่งั้นเจ้าคงตามข้าไม่เลิกแน่อากี แน่นอนอยู่แล้ว คือข้าน่ะ ต้องไปตามพี่ข้า พี่ข้าขี่ม้าออกไปกับจามิน อันพ่อให้ข้าตามมาดูก็เท่านั้นแหละ ถ้าเยี่ยงนั้นข้าจะไปกับเจ้า เจ้าจะไปทำไม มันไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของเจ้า ก็ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าสองคนนั่นไปทำอะไร เฮ้ย คู่รักอ่ะเขาไปทำอะไรกันล่ะ ก็นั่นสิ และเจ้า ก็รู้เรื่องนี้ด้วย ก็ข้ารู้นะสิ ข้าก็ออกไปอยากไปชมจันทร์กับเขาบ้าง ข้าก็อยากชมจันทร์บ้าง โอ้ย งั้นเจ้าก็ไปวันอื่น ข้าจะไปวันนี้ และอีกอย่างหนึ่งข้าก็มาครึ่งทางแล้ว เราไปด้วยกันเถอะนา รับรอง ความลับของเจ้า มันก็ยังเป็นความลับ ข้าไม่บอกใครหรอก นี่เจ้าเอาเรื่องนี้มาขู่ข้าหรือ เอาหน้าเอาหน้า เราไปด้วยกันเถิด เฮ้ย มันก็ต้องคงเป็นอย่างนั้นแหละ จากนั้นทั้งสองก็ควบม้าไปที่หน้าผาทันที และเห็นว่า ม้าของ มูเตถูกผูกอยู่ไม่ไกลนัก ข้าว่า เราอยู่กันตรงนี้แหละ พี่ข้าคงไปทางด้านโน้น อ้าว ถ้ามานั่งซุ่มอยู่อย่างนี้ เราจะเห็นพระจันทร์หรือ เฮ้ย ท่านพ่อให้ข้ามาดูทะเลท่านพี่ ไหนๆก็มาแล้ว เรามาชมจันทร์กันเถิด อากีจับมือของเซวา ทำให้เซวาถึงกับตกใจเล็กน้อย และถูกดึงลากไป ไปยังอีกด้านหนึ่งของหน้าผา นั่นไง เจ้าเห็นไหม พระจันทร์คืนนี้สวยจริงๆด้วย ข้ารู้ แต่ข้าไม่ได้มาชมจันทร์ เหรอ แต่ข้าอยากชมนี่นา เจ้ามาแล้วก็ดูๆไปเถอะนา ไม่บ่อยหรอกนะ ที่เจ้าจะมาที่นี่ได้ เชอะ ก็ใช่น่ะสิ ที่นี่เป็นที่ของผู้ใหญ่นี่ เอ๊ะ แต่มันแปลกๆ ไม่ยักจะมีคู่รักอื่นเลย ใครจะให้เจ้าเห็นกัน เขาก็แอบๆกันสิ หรือเจ้าอยากรู้ ว่าผู้ใหญ่เขาทำกันเช่นไร ข้าจะสาธิตให้ดูดีหรือไม่ โอ้ย ไม่เอาหรอก เจ้าอย่าพูดอย่างนี้กับข้าเลย ข้าขนลุก ขนลุกนี่ กลัว หรือว่าจะทำกันเล่า โอ้ย เอาหน้าออกไปไกลๆข้าเลย อย่ามาพูดอย่างนี้กับข้า อุ้ย ข้าไปดีกว่า มูเตที่พาจามินมาชมจันทร์ โอบไหล่ร่างบางอย่างทนุถนอม เจ้าชอบหรือไม่ ชอบมากเลย ข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่มีที่ชมจันทร์ดีๆอย่างนี้ เพียงแต่ข้าอยากเห็นเมื่อใดข้าก็จะออกมาที่หน้าบ้านก็เท่านั้น เหรอ เอ๊ะ แต่สิ่งที่เจ้าคล้องคออยู่นั่นมัน สร้อยแสงจันทร์เริ่มมีปฏิกิริยากับพระจันทร์ดวงนั้น มันส่งสว่างหากัน ทำให้จามิน ต้องดึงเสื้อคลุมมาปิดเอาไว้ อ๋อ มันคงเป็นแสงสะท้อนล่ะ เผอิญข้าสวมเครื่องประดับใหม่ ข้าเห็นว่ามันสะท้อนกับแสงแดดจึงเอาผ้าคลุมไว้ อย่างนั้นเองหรือ มีหน้าเล่า แต่มันก็ยังแปลกๆอยู่นะ นี่ อย่าถามมากได้ไหมอ่ะ ทำไม ข้า รู้สึกว่าข้าไม่อยากพูดแล้ว แล้วข้าก็ง่วงมากเลย อ้าว แล้วไหนเจ้าอยากชมจันทร์ ไม่รู้อ่ะ ข้าง่วง พูดแล้วจามินก็ร้องไห้ออกมา ทำให้มูเตรู้สึกตกใจ ว่าอยู่ดีๆ จามินก็มีอาการเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ รู้สึกว่าจะเริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องแล้ว เจ้าง่วงนอนยายเจ้าต้องร้องไห้ ไม่รู้ไม่รู้ ข้าง่วง ข้าจะนอน ถ้าอย่างนั้น ข้าจะอุ้มเจ้าไปแล้วกัน ถ้าเจ้าง่วง เจ้าก็หลับเลย มูเตพูดแล้วก็อุ้มร่างของจามินมาที่ม้า และควบกลับทันที และรู้ว่าจามินหลับไปจริงๆ เขาจึงควบม้าให้ช้าลง แล้วโอบกอดร่างของจามินเอาไว้ เพื่อไม่ให้สะเทือนมาก เกรงว่าจามินจะตื่นขึ้นมา พ่อมาถึงก็อุ้มเข้ามาในห้องนอน ออกมาเจอกับพ่อ นี่เจ้าไปไหนกันมาหรือ ไปชมจันทร์นะท่านพ่อ ยายมาเร็วนัก เออ ข้าว่าจามินคงอาการหนักนะท่านพ่อ อยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมา แค่ง่วงนอนเท่านั้น อยากจะนอน ข้า ข้าแปลกใจมากเลยท่านพ่อ ข้าไม่เข้าใจ โรคอะไรกันเล่าถึงได้เป็นอย่างนี้ เฮ้ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละเจ้า จามินจะเป็นอย่างนี้ เออ ประมาณ สามถึงสี่เดือน ฮะ สามถึงสี่เดือนเลยแล้วท่านพ่อ ใช่ ถ้าอยากกินอะไร จามินก็ต้องได้กิน เข้าใจหรือไม่ ฉะนั้น ต่อไปนี้ เจ้าไปตามล่าสัตว์ป่า ต้องหาเนื้อมาให้ได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกระต่าย เนื้อกวาง หรือแม้กระทั่งเนื้อปลา เข้าใจหรือไม่ เออ ครับท่านพ่อ ส่วนทางด้านสีวา ขี่ม้าตามพี่ชายมาห่างๆ ซึ่งแน่นอนว่ามูเตรู้ตัวตลอด แต่อากีก็ขี่ม้าตามมาส่ง เจ้าตามข้ามาอย่างที่นี่ ตามมาทำไมกัน อ้าว ก็ข้าตามมาดูให้แน่ใจว่าเจ้าจะไม่ไปเล่นซนที่ไหน อีกอย่างหนึ่งข้าก็เป็นหูเป็นตาให้กับหัวหน้าเผ่า ดีไม่ดีข้าอาจจะได้เลื่อนขั้น เป็นนักรบขึ้นไปอีกขั้นดีหรือไม่ โหย ที่แท้คนอย่างเจ้าอะไม่เคยหวังดีกับคนอื่นหรอก มีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ สีวา ย่นจมูกใส่อากีก่อนเดินเข้าไปในบ้าน เป็นยังไงบ้าง ทำไมเจ้ามาช้านักเล่า พี่เจ้า มาได้พักหนึ่งแล้ว เออ คือข้าเจออากีน่ะท่านพ่อ ก็เลยมีปัญหานิดหน่อย อากีหรือ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เอง เอ้า ท่านพ่อ แล้วนี่จะไม่ถามข้าหรือ ว่าเกิดอะไรข้าถึงมาช้า เจ้าก็คงอยู่คุยกับอากีใช่หรือไม่ ใช่ที่ไหนกันท่านพ่อ ท่านก็รู้ว่าข้ากับอากี เอาหน้าเอาหน้า อากีอายุมากกว่าเจ้าโข ที่ทำไปก็เพราะอยากดูแลคนในเผ่าก็เท่านั้น ยิ่งเจ้าเป็นลูกของข้าด้วย ข้าก็ฝากฝังกับอากีไว้ โห ท่านพ่อ มันใช่อย่างนั้นซะที่ไหนเล่า ไปไปได้แล้วเจ้า คืนนี้เจ้าไปนอนห้องเจ้า โมเตคงนอนกับจามินนั่นเล่า และอย่าไปกวนพี่เขาล่ะ